ช่างหนึ่งแก้ทรงกางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรง ไม่ใช่กางเกงยีนนะครับเป็นชุดข้าราชการครับเป็นชุดข้าราชการทหารนะครับเป็นชุดออกปฏิบัติการว่างั้นเถอะนะครับทั้งเสื้อทั้งกางเกงครับล้มตะเข็บคู่นะครับตามทำแบบสไตล์แบบ original สไตล์ช่างหนึ่งนะครับคือทางโรงงานเย็บมาลักษณะไหนช่างหนึ่งก็จะเย็บคืนเป็นลักษณะนั้นครับติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองครับเป็นทหารนะครับอยู่ค่ายวิภาวดีนี่เองนะครับก็เอากางเกง เป็นชุดปฏิบัติการเนาะทหารนะครับเป็น2ตัวนะครับแล้วก็เสื้อ1ตัวมีปัญหาที่ทรงมันไม่โอเคนะครับช่างหนึ่งก็ทำการ คุยงานกับลูกค้าเสร็จต้องการสเปคอะไรยังไงเรียบร้อยก็ช่างหนึ่งก็รื้อและลงมือทำอย่างที่เห็นนะครับช่างหนึ่งก็คือ มันมีอยู่ลักษณะคือสะโพกมันใหญ่นะครับช่างหนึ่งก็เก็บตรงสะโพกเข้าให้นะครับแล้วก็ล้มตะเข็บคู่นะครับตามสไตล์แบบ original ของเขานะครับกางเกงชุดข้าราชการเนี่ยจะต้องเป๊ะมากๆนะครับ อะไรที่อยู่จุดไหนก็ต้องเอาคืนที่อยู่จุดเดิมให้มันสมเหตุสมผลให้ลงตัวให้สวยงามนะครับเวลาไปสวมใส่มันจะ พอดีตัวแล้วก็จะทำให้ ลูกค้าดูหล่อด้วยนะครับดูเท่นะครับมันจะสมส่วนมากขึ้นนะครับการแก้ทรงอย่างที่เห็นนะครับช่างหนึ่งก็ทำการล้มตะเข็บคู่นะครับ ชุดข้าราชการครับช่างหนึ่งแก้ไขได้นะครับลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรช่างหนึ่งก็ 0813977955 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งได้เลยครับสอบถามเข้ามาได้ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยครับยินดีต้อนรับครับคุยงานง่ายๆครับสไตล์ช่างหนึ่งครับไม่ยากนะครับถ้าเกิดจะใช้บริการยินดีให้คำปรึกษาและคุยก่อนได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ส่งงานให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้ก็ใส่เท่ๆไปเลยนะครับกางเกงสไตล์ทหารนะครับ เป็นชุดปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งร้านช่างหนึ่งอยู่สุราษฎร์ธานีครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ